มีคนไม่ชอบใจเยอะเรื่องหลวงตาบอกว่าให้คนในชาติเนี่ยสามัคคีกัน เขาก็เลยเตือนหลวงตามาหลายคอมเมนต์ว่าเป็นพระอย่ายุ่งทางโลกครับ
อ๋อมึงก็อย่ายุ่งกับพระ นะ จริงๆนะแล้วมึงจะให้พูดพวกมึงต้องฆ่ากันอย่างเงี้ยนะ จริงไหมอ้าวพวกเราคนไทยฆ่ากันซะอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม มันก็ประหลาดเนาะ เราบอกให้รักกันสามัคคีกันเมตตากันมันก็เป็นธรรมะไง จริงไหม มันก็ปัญญามันเนี่ยมันเอาอะไรไม่รู้นี่คนเราถ้ามีอคติแล้วฮะสีโน่นสีนี่แล้วนี่ถ้ามันแยกกันนะ นะ จริงไหมกูจะไปยุ่งการเมืองได้ไงงั้นกูไปลงสมัครสสแล้ว กูไม่มาบวชหรอกมีแต่การเมืองเรามายุ่งกับกูเนี่ย ฮะ จริงไหมล่ะ มันก็มาถามโน่นถามนี่ นั้นพระก็ยังอยู่แต่วัดสิจริงไหมโยมก็อยู่แต่บ้านสิ ต้องไม่ต้องช่วยเหลือกันหรือไง จริงไหมล่ะ มันก็ประหลาดเนาะนี่คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดคือคนไม่เคยทำอะไรเลยเชื่อไหม เดี๋ยวกูจะไปยุ่งทำไมกับการเมือง จริงไหม กูไม่สนหรอกถ้ากูยุ่งการเมืองเนี่ยโอ๊ยกูไม่มาบวชหรอกจริงไว้ กูยุ่งแต่ทางธรรมนี่แหละที่กูพูดเนี่ยก็พูดตามธรรมะ จริงไหม จะให้กูพูดว่ามึงตีมันเลยฆ่ามันเลยอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม ภาคเหนือกับภาคอีสานนี่แยกกันเลยตีกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันต้องสามัคคีมีความเมตตาการเกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชาติเนี่ยเนาะร่วมแผ่นดินเราเราก็พูดอย่างนี้ จริงไหมก็พูดตามธรรมะคนทั่วโลกถ้ามีเมตตาธรรมมีน้ำจิตน้ำใจเห็นไหม มันก็พูดตามธรรมะ จริงไหม กูไม่ได้ไปอยู่ดาวอังคารไว้บวชแล้ว กูก็อยู่กับโลกต้องอาศัยโลกอยู่โลกก็ต้องอาศัยธรรมะอยู่เหมือนกายกับใจเนี่ยมันก็ต้องอาศัยกันอยู่จริงไหม เพราะฉะนั้นเราพูดตามธรรมะ นะ ไม่ได้พูดเพื่อกูจะไปเข้าพรรคนั้นพรรคนี้แหม นะ จำไว้นะ เพราะฉะนั้น ถ้ากูไปอยู่พรรคโน่นพรรคเนี้ยนั่นกูยุ่งการเมืองนะ กูไปประท้วงกับเขาแล้วมีคนยุให้กูไปประท้วงด้วยนะเนี่ย ขับไล่รัฐบาลอย่างเงี้ยทำไมไม่พาลูกศิษย์ไปอย่างเงี้ย นะ เห็นไหมกูจะไปทำไมล่ะขนาดกูพูดแค่นี้มันยังว่ากูยุ่งเห็นไหม นะมึงแหละมายุ่งกับกูเอง นะจำไว้เพราะหลวงตาไม่ยุ่งหลวงตาพูดตามศีลตามธรรมตามอรรถตามธรรมเนาะ สอนให้คนรู้จักมีน้ำจิตน้ำใจรักกันสามัคคีกันนี่กลมเกลียวปองดองกัน เพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็พูดอย่างนี้ก็ธรรมะไงเพราะคนมันไม่รู้จักธรรมะมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ มันนึกว่าธรรมะนั่งหลับตาอย่างเดียวนะนะพระ อย่างนั้นเหรอ นะ ธรรมดาธรรมดาความเห็นเห็นมาได้แนะนำมาได้แต่กูไม่ทำตามหรอกนะจะบอกให้ นะ แต่กูทำตามมันกูคงไปอยู่กับมันกูคงไม่บวชหรอกกูทำตามพระพุทธเจ้าเนาะจริงไหม เสียใจด้วยนะเพื่อน <laughs> จริงไหมล่ะ กูต้องเดินตามครูบาอาจารย์ <laughs> จริงไหมกูก็นั่งอยู่วัดกูก็เห็นแต่คนมาหากู คนนั้นก็มาให้กูไปโน่นคนนี้ไปนี่เห็นไหมกูก็ต้องเลือกรับไป นะเพราะฉะนั้นความเหมาะสมนะกาลเทศะ นะ กูไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกเพื่อน นะ กูจะบอกให้ ถ้ากูโง่กูคงไม่มาบวชให้เมียกูกราบแม่กูกราบหรอก <laughs> จริงไหมแหม <laughs> จริงไหม นะ <laughs> แล้วก็ตลกดีนะ มันหาว่ากูยุ่งการเมืองมากัน <laughs> ธรรมดาธรรมดาอยู่ในโลกด้วยกันอยู่ในเนี้ยมันก็ต้องมีเนาะมีความเห็นต่างเนาะ ก็ขอขอบใจนะเพื่อนนะที่แนะนำมาแต่กูไม่ทำตามมึงหรอกนะ <laughs> จำไว้
เขาแนะนำมาอีกครับว่าหลวงตาต้องอยู่ทางสายกลางครับ
อ๋อมึงให้กูเดินเวลาไปไหนกูต้องเดินกลางถนนอย่างเงี้ยทางสายกลางมึง จริงไหม กูก็กลางไงเนี่ยมึงรู้ไหม กลางที่สุดก็คือกูนี่แหละ มึงรู้ไหมเนี่ยเขาลงนายกอบตเนี่ยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยกูไปยุ่งอะไรกับมันกูไม่รู้ด้วยซ้ำไปเบอร์หนึ่งก็มาหากูให้กูช่วยเป็นหัวคะแนนให้ เบอร์สองก็มาให้กูเป็นหัวคะแนนให้ แล้วมึงอยากให้กูทำยังไงล่ะทีเนี้ย จริงไหม กูก็บอกว่าถ้าใครเลือกมันก็ได้เป็นนั่นแหละกูก็บอกแค่นี้แหละ จริงไหมมึงได้คะแนนเยอะที่สุดมึงก็ได้เป็นแล้วล่ะแล้วมึงจะให้กูเป็นกลางยังไง จริงไหมล่ะนี่แหละคือความเป็นกลางเนาะ ใครมาหาเราก็พูดคุยด้วยหมดแหละเนาะ มีอะไร เป็นกลางก็เปล่ามาสองอันเนี่ย <laughs> เอา มาจากสิงห์บุรีเลยแหละโอ้โหเอารับหน่อยสิ เอานี่เอาใส่เอานี่ผ้ารับหน่อยเดี๋ยวเขาจะว่าผู้ไม่เป็นกลางอีก นั่นเห็นไหมคนละ500ได้แล้ว อ๋อ เนี่ยรายได้ดีนะบวชเป็นพระเนี่ย เอาใส่นั้นไว้สิ มาจากสิงห์บุรีว่างั้นใช่ไหม นี่ สาวเมืองสิงห์ ไม่ใช่ชายเมืองสิงห์ ชายเมืองสิงห์เนี่ยใส่รถเข็นแล้วตอนนี้ อาจารย์ชายเมืองสิงห์พ่อชายเมืองสิงห์แข็งแรงดีเนาะ เนาะ เอา